สวัสดีครับ วันนี้ ว่าง มาตก จานบอยบอกมาตกกุ้ง พามาตกกุ้งว่างั้น แถวนี้ได้กุ้งดีว่างั้น มาลองติดตาม ชมกันดู อย่าลืม กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ โอ้โห หนทางทุลักทุเล จานบอย พามาตกกุ้ง กับเสียนะ ดูทาง โอ้โห แจ๊สอย่างเราเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าก็คือจบเลย หมดเลย ต่อได้แค่ตรงนั้นแหละ นะ โอ้โห หนทางทุลักทุเลซะเหลือเกิน ลองดูครับ ว่าวันนี้เราจะได้กุ้ง หรือจะได้แห้ว ดูทางเข้าดิ โอ้ จานบอยมาพามาสู่เอง มี มีตกหน้าดิน เอ้า นี่รถเก๋งยังเข้าได้เลย ทำไมแจ๊สเราเข้าไม่ได้ <laughs> ไม่กล้าเข้า โหลดเตี้ยเกิน นี่ตกหน้าดินนะ แถวนี้น่าจะได้เยอะดิ บรรยากาศก็ ดีพอสมควร
ต้นยูทูบเมื่อกี้จะเข้ามาเป็นไงล่ะ
ไม่เอา <laughs> รถเราโหลดเตี้ย
นี่ขนาดเข้ามายังสูดปัด
<laughs> มือฉมังเรามาเองฮะ จอห์นบอยเสียนะ
เก็บกุ้ง
มีมีอยู่ข้างใน
ปลูกกันได้ยังยังไม่ได้ปลูกใช่ไหม
อ๋อ
ยัง
แต่บรรยากาศดีเนาะ
ไปแข็งหมดเลยวะ
ได้แหละ
ไม่มีอ่ะ ที่เค ปลูกถั่วไว้อ่ะ
มารอติดตามชมกันดูนะครับ
โอ้ไปพันเดียวก็เราไปใช้ป่วยอยู่